คำคมคนดังที่อาจเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล วันนี้เรามาหาอินสปายเรชั่นจากคำคมคนดังกันดีกว่าครับ มาลาลา ยูซัฟไซ นักต่อสู้เพื่อสิทธิการศึกษาสตรี ชาวปากีสถาน
I don't mind if I have to sit on the floor at school. All I want is education, and I'm afraid of no one.
ฉันไม่รังเกียจที่จะนั่งที่พื้นของโรงเรียน สิ่งที่ต้องการสำหรับฉันคือการได้เรียนหนังสือ และฉันไม่เกรงกลัวใครที่จะแสดงออกเช่นนี้ เนลสัน แมนเดลา อดีตประธานาธิบดีแห่งแอฟริกาใต้
Education is the most powerful weapon which you can use to change the world.
การศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เราจะนำมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลก สตีฟ จ็อบส์ ผู้ให้กำเนิดแอปเปิล
Stay hungry, stay foolish.
จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา บิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง ไมโครซอฟท์
Success is a lousy teacher. It seduces smart people into thinking they can't lose.
ความสำเร็จคือครูที่แย่มาก เพราะมันล่อลวงคนฉลาดให้คิดว่าพวกเขาไม่มีวันล้มเหลว มหาตมะคานธี นักต่อสู้เพื่อเสรีภาพชาวอินเดีย
Live as if you were to die tomorrow. Learn as if you were to live forever.
ใช้ชีวิตราวกับว่าคุณจะตายพรุ่งนี้ เรียนรู้ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป อับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีคนที่สิบหกของสหรัฐอเมริกา
The things I want to know are in books. My best friend is the man who'll get me a book I ain't read.
สิ่งที่ฉันต้องการรู้อยู่ในหนังสือ เพื่อนที่ดีที่สุดของฉันคือคนที่จะเอาหนังสือที่ฉันไม่เคยอ่านมาให้ วอลต์ ดิสนีย์ ราชาการ์ตูนโลก
We keep moving forward, opening new doors and doing new things because we're curious, and curiosity keeps leading us down new paths.
เราก้าวเดินไปข้างหน้า เปิดประตูบานใหม่ๆ และทำในสิ่งใหม่ๆ เพราะคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากรู้อยากเห็น และเจ้าความอยากรู้อยากเห็นนี้เองที่นำพาเราไปสู่หนทางใหม่ๆ โยฮัน โวล์ฟกัง วอน เกอเต้ นักปรัชญาชาวเยอรมัน
What is not started today is never finished tomorrow.
ไม่เริ่มต้นในวันนี้ จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่ง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคริสตศตวรรษที่ยี่สิบ
Imagination is more important than knowledge. Knowledge is limited. Imagination encircles the world.
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้นั้นมีจำกัด แต่จินตนาการมีอยู่ทุกพื้นที่บนโลก อริสโตเติล นักปรัชญากรีกโบราณ
The roots of education are bitter, but the fruit is sweet.
รากของการศึกษาอาจขม แต่ผลของมันนั้นหวาน มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ นักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนชาวอเมริกันผิวสี
If you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, you have to keep moving forward.
ถ้าคุณบินไม่ได้ก็วิ่ง วิ่งไม่ได้ก็เดิน เดินไม่ได้ก็คลาน ทำอย่างไรก็ได้ให้เคลื่อนไปข้างหน้า โทมัส อัลวา เอดิสัน หนึ่งในผู้คิดค้นหลอดไฟ
I have not failed. I have just found ten thousand ways that won't work.
ผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่ค้นพบหนึ่งหมื่นวิธีที่ใช้งานไม่ได้ วินสตัน เชอร์ชิล รัฐบุรุษแห่งสหราชอาณาจักร
The pessimist sees difficulty in every opportunity. The optimist sees the opportunity in every difficulty.
คนที่มองโลกในแง่ร้ายจะเห็นอุปสรรคอยู่ในทุกๆโอกาส แต่คนที่มองโลกในแง่ดีจะเห็นโอกาสอยู่ในทุกๆอุปสรรค วินเซนต์ แวนโก๊ะ ศิลปินเอกชาวเนเธอร์แลนด์
If you hear a voice within you say, you cannot paint, then by all means paint, and that voice will be silenced.
ถ้าคุณได้ยินเสียงในหัวบอกว่าคุณไม่สามารถวาดภาพได้ นั่นหมายความว่าให้คุณลงมือวาดภาพ แล้วเสียงนั้นจะหายไปเอง หวังว่าคำคมเหล่านี้จะช่วยสร้างอินสปายเรชั่นให้กับเพื่อนๆได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ